oplot-m ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถถังหลักที่แข็งแกร่ง ซึ่งผสมผสานเกราะที่แข็งแกร่งพลังยิงที่ทรงพลัง และระบบที่ล้ำสมัยการออกแบบเน้นที่ความสามารถในการเอาตัวรอดความคล่องตัวและประสิทธิภาพในการรบทำให้รถถังรุ่นนี้โดดเด่นในสงครามยุคใหม่รถถังรุ่นนี้มีเกราะคอมโพสิตพร้อมการป้องกันแบบแยกส่วนเพิ่มเติม ช่วยเพิ่มความต้านทานต่อตัวเจาะพลังงานจลน์และประจุไฟฟ้ารูปทรงต่างๆ สามารถเพิ่มบล็อกเกราะปฏิกิริยาได้เพื่อเพิ่มการป้องกันต่อขีปนาวุธต่อต้านรถถังและ อาร์ พี จี หัวใจสำคัญของ oplot-m คือเครื่องยนต์ดีเซลทรงพลัง หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า ช่วยให้มีความคล่องตัวสูง ในภูมิประเทศที่หลากหลายรถถังรุ่นนี้ทำความเร็วสูงสุดได้ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนอกถนน โดยมีระยะทางวิ่ง ห้าร้อย กิโลเมตร ระบบกันสะเทือนขั้นสูงช่วยให้มีเสถียรภาพและเคลื่อนไหวได้ราบรื่นแม้ในสภาพที่ครุขระ oplot-m ยังมีชุดจ่ายไฟเสริมช่วยให้ทำงานเงียบเมื่อจอดนิ่งเพื่อลดการตรวจจับ อาวุธหลักประกอบด้วยปืนลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุน เอฟ เอส ฮีและฮีแฟรกพร้อมด้วยขีปนาวุธนำวิถีสำหรับการโจมตีระยะไกลระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ช่วยให้ยิงได้เร็วลดภาระงานของลูกเรืออาวุธรองได้แก่ปืนกลแกนร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร สำหรับการป้องกันในระยะใกล้ระบบควบคุมการยิงผสานรวมการถ่ายภาพความร้อนเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์และคอมพิวเตอร์ขีปนาวุธเพื่อกำหนดเป้าหมายอย่างแม่นยำในสภาพกลางวันและกลางคืน oplot-m มีลูกเรือสามคนได้แก่ผู้บัญชาการพลปืน และพลขับโดยทั้งหมด ประจำตำแหน่งภายในแคปซูลหุ้มเกราะเพื่อการป้องกันสูงสุดภายในติดตั้งระบบสื่อสารที่ทันสมัย ระบบช่วยนำทางและระบบควบคุมสภาพอากาศเพื่อความสะดวกสบาย ในการปฏิบัติงานรถ ถังยังรองรับความสามารถในการทำสงครามที่เน้นเครือข่ายทำให้สามารถแบ่งปันข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยอื่นๆ ได้ คุณสมบัติเพิ่มเติมได้แก่เครื่องยิงระเบิดควันระบบเตือนด้วยเลเซอร์ และระบบป้องกันเชิงรุกเพื่อสกัดกั้นภัยคุกคามที่เข้ามา การออกแบบแบบแยกส่วนของ oplot-m ช่วยให้สามารถอัปเกรดได้ในอนาคต จึงมั่นใจได้ว่าจะมีความเกี่ยวข้องในสถานการณ์การรบที่เปลี่ยนแปลงไป หากต้องการข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับยานยนต์ทางทหารขั้นสูง และนวัตกรรมยานยนต์ โปรดสมัครรับข้อมูล จาก USA Auto Buzz ติดตามข่าวสารล่าสุด ด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ และความเป็นเลิศด้านยานยนต์